สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ
ก็สวัสดีครับ ก็มาต่อแปลงที่3นะครับ แปลงต้นประดู่นะครับ แปลงนี้ก็ จะพูดคุยถึงเรื่อง ปัญหา ข้าว ล้มราบน้ำ และควรจะปล่อยน้ำแบบไหนแล้วก็ควรจะเอาน้ำออกยังไงสำหรับ การที่ข้าวล้มแบบนี้แล้วก็ไม่สามารถที่จะ ปิดหัวคะนาหรือว่ากั้นหัวคะนาได้อันนี้เราก็พิจารณาตามพื้นที่ตัวเองนะครับผมพิจารณาตามพื้นที่ของผมแต่อาจจะมีข้อคิดที่สะกิดใจนิดๆหน่อยๆ กับปัญหารวงข้าวขาวที่ผมพูดถึงจากคลิปก่อนแล้วก็การแก้ปัญหาจากคลิปก่อนนะครับ คือมันจะต่อเนื่องกันแต่ละคลิปนะครับแต่ละแปลง แปลงนี้เป็นแปลงที่3นะครับ แปลงนี้ข้าวเนี่ย ที่เกิดรวงขาวนะครับท่านเห็นไหมครับที่เกิดรวงขาว1รวง2รวงกระหยิบกระหย่อมนะครับหรือว่าที่รวงขาวเยอะๆแบบนี้ บอกไว้เลยครับลักษณะแบบนี้เรียกว่าเพี้ยกระโดดนะครับควรฉีดยาไพมีโทซีนนะครับเนี่ยเต็มเลยนะครับเนี่ยเริ่มมีขาวปะปลาย ฉะนั้นถ้าเราไม่ฉีดนะครับไม่ฉีดยาพวกเพี้ยเนี่ย หรือว่าตัวยาไพมีโทซีนเนี่ย มันจะเป็นทั่วแปลงเลยนะครับ แล้วคุณดูสังเกตนะครับว่า แปลงนี้ผมยังไม่ได้ฉีดยาอาโมเล่เลยนะครับเนื่องจากเนี่ย ไม่ว่างนะครับ เครื่องฉีดไม่ว่างนะครับเมื่อโดนไม่ว่างปุ๊บปัญหาที่เราเจอก็คือเห็นไหมครับเม็ดมันจะไม่ทองนะครับเม็ดมันจะค้ำดำแล้วลักษณะข้าวก็เริ่มมีอาการรวงขาวหรือว่าหัวงอกเล็กน้อย ข้าว ถ้ามีน้ำอยู่นะครับ มีรวงขาวเล็กน้อยจบไปนะครับสำหรับเรื่องเพี้ยเข้าใจกันแล้วนะครับ และเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องน้ำ น้ำเยอะเนี่ย มันมีข้อดีอยู่1ข้อนะครับ1ถ้าน้ำเยอะ ข้าวจะลอยตัวอยู่บนน้ำ นะครับข้าวจะไม่จมราบน้ำแล้วก็ไม่จมแตะดินหรือว่าแปะดินแต่จะแปะน้ำน้ำจะพยุงข้าวให้ลอยตัวขึ้น แล้วเมื่อข้าวพยุงน้ำลอยตัวขึ้นปุ๊บเนี่ยบางรวงกระดกได้เขาก็จะกระดกบางรวงกระดกไม่ได้ก็จมน้ำแต่สังเกตนะครับว่ารวงข้าว จะไม่เน่าจะไม่เสียเม็ดจะเต็มแม้แต่เม็ดข้าวที่จมน้ำอยู่เม็ดเขาก็จะเต็มนะครับไม่ได้เป็นขี้รีบทำไมรู้ไหมครับ คุณสังเกตไหมครับว่าทำไม ข้าวที่มันจมอยู่ในน้ำเนี่ยเมล็ดถึงเต็ม ทำไมเมล็ดถึงไม่ลีบ ก็1ใบข้าว ยังสงเคราะห์แสง ได้ตามปกติ 2ใบข้าว ไม่ได้จมหรือว่าล้มทับกัน มากเกินไป ก็คือยังมีแสงแดดยังมีอากาศยังมีทุกอย่างถ่ายเทเข้าไปใต้ต้นข้าวได้ ทำไมถึงถ่ายเทใต้ต้นข้าวได้ ก็เพราะว่าข้าวลอยตัวอยู่บนน้ำไม่ใช่โดนดินทับถมหรือว่าโดนข้าวทับถม นอนแปะกัน ถ้าข้าว แปะกันเมื่อไหร่ แล้วใต้ล่างไม่มีน้ำให้ข้าวกระดกตัวหรือว่างัดตัวขึ้นผมบอกคุณเลยว่าข้าวจะเป็นรวงลีบ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าใต้ล่างเนี่ย มันร้อนไหมครับร้อนแต่น้ำเนี่ยมันเย็นไหมครับเย็น แล้วรู้ไหมครับว่า ข้อเสียของการมีน้ำและไม่มีน้ำเนี่ย มันคืออะไร การมีน้ำเนี่ย ใบข้าวเราเนี่ยจะโดนตะไคร่จับ ตอนเก็บเกี่ยวข้าวที่มีน้ำหรือว่าเก็บเกี่ยวตอนข้าวน้ำเยอะเนี่ย ข้าวจะรวงดำเม็ดดำเพราะจากคลิปที่แล้วจะอธิบายแล้วว่าตะไคร่น้ำจากใบข้าวตะไคร่น้ำจากรวงข้าวมันจะไปฟัดตีกันอยู่ในตู้รถเกี่ยว โอเคนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยแห้ง เราเกี่ยวปุ๊บ เม็ดข้าวจะไม่ดำครับเม็ดข้าวจะออกค้ำๆเฉยๆนะครับแต่ท่าน จะได้เมล็ดที่เป็นขี้ลีบอยู่ใต้ล่างเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าดินมีความร้อนนะครับเมื่อเราระบายน้ำออกดินมีความร้อนข้าวไม่ได้ลอยตัวขึ้นจากน้ำเหมือนตอนมีน้ำข้าวจะค่อยๆลดตัวต่ำลงถูกไหมครับลดตัวต่ำลงจากข้าวแล้วก็ทับแน่นขึ้นทำให้อากาศถ่ายเทเข้าไปในใบข้าวที่โดนทับไม่ได้ทำให้ข้าวเราเนี่ยไม่สามารถที่จะกระดกหัวได้เพราะว่าข้าวไม่ได้ลอยแล้วนะครับแต่ข้าวจะจมลงไปติดพื้นนาพื้นดินเลยเสร็จแล้วเมื่อมันติดพื้นนาพื้นดิน ใบข้าวที่อยู่ใต้ล่างสุดมันก็จะไม่โดนลมไม่โดนอากาศหรือว่าไม่โดน เขาเรียกไม่โดนแสงที่เล็ดลอดจากการที่ข้าวทับถมกันข้าวก็สงเคราะห์ใบไม่ได้หยุดเจริญอาหารข้าวก็จะเกิดการเป็นขี้ลีบ ฉะนั้นวิธีแก้ของการเป็นน้ำท่วมแบบนี้นะครับ เราก็ควรจะ ดูดน้ำออกก่อนเก็บเกี่ยว10วัน ก่อนดึงน้ำออกก่อนเก็บเกี่ยวท่านต้องมั่นใจว่าน้ำในนาข้าวเรา จะไม่มาจากทางอื่นแล้วก็จะไม่กลับมาท่วมซ้ำความหมายง่ายๆคือข้าวลักษณะดังกล่าวแบบนี้ ให้น้ำมาเยอะๆยังไงข้าวจะลอยตัวขึ้นจากน้ำทันทีนะครับผมจะบอกคุณก่อนว่าถ้าข้าวเคยจมน้ำหรือว่าข้าวล้มราบน้ำแบบนี้เมื่อน้ำกลับมาท่วมข้าวจะลอยตัวยกตัวขึ้นทั้งหมดเลย มันจะไม่โดนน้ำท่วมหมด แต่ถ้า เราระบายน้ำออกปุ๊บนะครับสมมุติเราระบายน้ำออกวันนี้เพื่อจะเก็บเกี่ยวในอีก 5-6 วันแล้วอยู่ดีๆน้ำมาปุ๊บข้าวจะไม่กระดกแล้วนะครับนอนแล้วนอนเลยนะครับราบคราวนี้ราบกับพื้นแล้วคราวนี้น้ำมาให้ตายเขาก็จะไม่กระดกตัวขึ้นอีกแล้ว นะครับเพราะว่า ข้าวเมื่อมันทับหนาแน่นขึ้นมันจะมีความหนักของเมล็ดของรวงทำให้เขากระดกหัวไม่ขึ้นฉะนั้นเมื่อปล่อยน้ำออกควรจะเก็บเกี่ยวหรือว่าปล่อยน้ำออกแล้วเนี่ยหรือว่าวิทน้ำออกเนี่ยควรเก็บเกี่ยวอันนี้เราแก้ปัญหาสำหรับคนที่ไม่สามารถปล่อยน้ำออกได้นะครับไม่ได้แก้ปัญหาให้สำหรับคนที่ มีปัญหาเรื่องว่าสามารถปล่อยน้ำได้ถ้าคนที่สามารถปล่อยน้ำได้เนี่ยผมไม่พูดถึงคือคุณก็ควรปล่อยน้ำตั้งแต่ รวงข้าวเป็นแบบนี้แล้วนะครับนี่ <coughs> คุณควรปล่อยน้ำได้ตั้งแต่รวงข้าวมีรวงข้าวเป็นแบบนี้แล้วนะครับเนี่ยรวงข้าวเป็นแบบนี้ปล่อยน้ำได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้จะเพิ่งปล่อยนะครับนี่ถ้าเป็นอย่างนี้จะเพิ่งปล่อยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะไปพูดถึงการออกรวงไม่สม่ำเสมอนะครับคลิปนี้เอาเรื่องนี้ไปก่อน เนี่ยถ้าอย่างนี้ปล่อยน้ำได้เลยนะครับไม่มีปัญหาสำหรับคนที่ปล่อยได้ถ้าคนที่ปล่อยไม่ได้เนี่ย ก็ทำอย่างที่ผมบอก ปล่อยน้ำก่อนเก็บเกี่ยว20 วันนะครับปล่อยออกเลย นะครับเมื่อปล่อยออกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็เก็บเกี่ยวได้เลย และต้องมั่นใจว่าน้ำเนี่ยจะไม่มาท่วมซ้ำนะครับหลังจากน้ำแห้งแล้วเพราะไม่งั้นข้าวจะไม่กระดกหัวหรือว่าไม่งัดตัวขึ้นอีกแล้วนะครับจมแล้วจมเลยเสียหายแล้วเสียหายเลย ก็อันเนี้ยฝากระมัดระวังด้วยกับการที่ว่าจะปล่อยน้ำตอนไหนถ้าน้ำเราท่วมแล้วก็ไม่มีทางระบายออกแบบผม นะครับก็โอเคจบไปนะครับก็อย่างที่บอกว่า ถ้าน้ำเยอะ ข้าวไม่เป็นขี้ลีบนะครับผมจะบอกคุณไว้คุณเข้าใจให้ถูกจุด บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเรียนรู้กันจังนะครับก็เหมือนคลิปแรกที่ผมพูดว่าเรียนรู้กันจังแต่เอาไปปฏิบัติไม่ได้ เอาความจริงมาพูดดีกว่าครับพูดในเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆพูดในเรื่องที่ปฏิบัติได้จริงๆพูดในเรื่องที่แก้ได้หรือว่าแก้ไม่ได้พูดกันมาเลยนะครับไม่ต้องมาอ้างพูดนู่นพูดนี่ให้มันดูวุ่นวายนะครับอ่ะเดี๋ยวลงไปให้ดูนะครับ อ่ะ คุณดูข้าวที่ราบน้ำแบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับนี่ คุณคิดว่าข้าวจมน้ำแบบนี้ นี่นะครับอ่ะนี่จมน้ำดำแล้วนะครับคุณคิดว่ามันเป็นขี้ลีบไหมอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมล้างให้ดูเลยนะครับนี่นะครับ ข้าวจมน้ำให้ตายยังไงนะครับ ข้าวก็เป็นเม็ดเต็มอยู่ตลอด นี่นะครับ นี่ ข้าวให้จมน้ำยังไงก็เป็นเม็ดเต็มนะครับ ผมจะบอกคุณไว้ก่อน คุณอย่าเข้าใจอะไรที่มันผิดมากเกินไปนะครับว่า ข้าวจมน้ำแล้วเนี่ยจะเป็นเมล็ดลีบ ผมจะบอกคุณก่อนว่า ข้าวที่จมน้ำแล้วเป็นเมล็ดลีบเนี่ยมันมีอยู่2กรณีกรณีที่1จมตอนช่วงตากเกสร หรือว่าจมตอนช่วงข้าวปากอ้าหรือว่าข้าว ตากเกสรจมชนิดที่1เสียหายแน่นอนถ้าจมตอนช่วงข้าวออกรวงเขาเรียกว่าออกรวงหมดแล้วเนี่ยแล้วอยู่ดีๆ ฝนมันตกรวบไปเนี่ย ไอ้ที่กระดกได้รอดนะครับไอ้ที่จมอยู่ใต้ล่างก็อาจจะรอดบ้างหรือว่าอาจจะจมน้ำบ้างเสียหายเล็กน้อย ส่วนประเภทที่2ระบายน้ำออกแล้วน้ำมันมาอีกระลอกหนึ่งอันนี้เสียหาย 100% นะครับฝากให้ทุกท่านระมัดระวังด้วยแต่อย่างที่บอกนะครับลองไปศึกษาดูจากนาตัวเองเด้อเมื่อกี้ผมก็วักแล้วนะครับว่า ข้าวที่จมน้ำเมล็ดเต็มใส แค่มีตะไคร่จับเฉยๆ เมล็ดไม่ได้เป็นขี้ลีบ เพราะอะไรวะเพราะใบธงเนี่ยเขาขึ้น จากน้ำมาส่งเคราะห์แสงอยู่ตลอด ไอ้ที่เราเสียนะคือความเชื่อไงคือความเชื่อของทุกท่านที่ว่า เฮ้ยน้ำเยอะแบบนี้ต้องระบายน้ำออกแล้วข้าวจะไม่เสียนั่นแหละครับตัวเสียตัวเป็นขี้รีบเลย ทำไมรู้ครับเพราะว่าน้ำท่วมระบายน้ำออกข้าวทับกันใบธงสังเคราะห์แสงไม่ได้ไม่มีน้ำที่ทำให้ข้าวลอยตัวฉะนั้นเมื่อน้ำท่วมน้ำเยอะหรือว่าข้าวล้มแบบผมอย่างเงี้ยถามว่ามีน้ำแล้วข้าวเสียหายไหมตอบเลยว่าไม่ได้เสียหายอะไรเลยครับ คิดไปเองนะครับข้าวมันไม่ได้เสียหายแค่ข้าวเมล็ดดำใบดำจากตะไคร่ แล้วเสร็จแล้วมันรถเกี่ยวมันตีทำให้รวงมันดำเฉยๆจงเชื่ออะไรที่ปฏิบัตินะครับผมเดี๋ยวดูไปแล้วกันนะครับบางทีผมเห็นจับจุดมั่วซั่วกันไปหมดนะครับ โอเคเนาะเข้าใจดีเนาะส่วนรวงขาวเห็นไหมครับนี่รวงขาวปะปลายเต็มเลยนะครับที่อยู่ใต้ร่มต้นประดู่อย่างเงี้ยอันเนี้ยต้องฉีดไพมีโทซีนนะครับหรือว่าเพี้ยกระโดดระมัดระวังด้วยหรือว่าสารฆ่าเพี้ยนะครับ แปลงนี้ก็ให้มันมาฉีดมันก็ยังไม่มาฉีดนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวก็ไปกันต่อแปลงที่3แล้วก็4นะครับแปลงที่3แปลงนี้เป็นแปลงที่3เนาะเดี๋ยวไปแปลงที่4ก็ขอบคุณผู้ติดตามรับชมทุกท่านไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ